สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ดูวิธีเลี้ยงงัวแบบไร่ทุ่งเนาะค่ะ จะเลี้ยง ตามไร่ตามสวนเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศ เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคน ที่การเลี้ยงงัวแบบไร่ทุ่งนะคะ บรรยากาศ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะค่ะเนาะ ปล่อยเลี้ยงปกติเลยจ้า ค่ะเช้ามาก็ปล่อยเลี้ยงปกติ ปล่อยหากินเองเนาะค่ะเนาะเช้ามาก็ปล่อย ออกมา เย็นมาก็เข้าคอกค่ะ กินฟางหรือมีอาหารอย่างอื่นก็ให้กินเลยค่ะ อันนี้แม่สาวเนาะค่ะเนาะสาวทอง นี่แม่ลูกสาม อยากก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ฝนก็ไม่ค่อยตกเนาะค่ะเนาะ แรงมากเลยค่ะ ปีนี้ งัว บามันลูกผสม บรรยากาศเย็นๆ ลมชิวๆ เริ่มเลี้ยงวัวมาได้8 ปีแล้วค่ะ8 ปี9 ปีแล้วเนาะค่ะ เริ่มต้นจาก3 ตัว แม่ลูก1 คู่ แม่สาว1 ตัวค่ะ ตอนนี้ก็ขายไปมั่งแล้วส่วนหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็มีงัวอยู่14 ตัวค่ะ แม่ลำไย นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แบบนี้ทุกวันเลย เลี้ยงแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ กิจวัตรประจำวัน เลี้ยงในคลองแบบนี้แหละค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ